สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแต่ง ตัดแต่งชะพลู กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ แคลเซียมเยอะ ฟอสฟอรัสก็เยอะ บำรุง กระดูกและฟันได้เป็นอย่างดี นี่ บำรุงสายตาได้ด้วย ตัดแต่งไป ฤดูฝนช่วงนี้เหมาะมาก เอาไปกิน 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 เนี่ยตัดกิ่งปักชำมา เวลาตัดกิ่งปักชำต้องเอาข้อให้จมดินนะจ๊ะ เพราะว่ารากงอกตามข้อ เนี่ยพอตัดแต่งเสร็จแล้วก็ ให้ปุ๋ยเลย ใครมีปุ๋ยอะไรก็ใส่ไป จะปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยมูลสัตว์ได้หมด พวกพืชกินใบเนี่ยเขา ชอบปุ๋ยพวกไนโตรเจน แต่เราใส่น้ำหมักก็งามนะ ตัดแต่งเขาให้เขาแตกใหม่ ช่วงนี้แหละเหมาะมาก ปลูกอะไรก็ได้ที่มันขยายง่ายๆ มันจะทำให้เรามีกินตลอด ปลูกเองกินเองดีที่สุด เพราะว่า ปลอดสาร ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก สักวันก็ต้อง หยุดพักกันหมด พอถึงเวลาเราก็ต้องพัก พวกเราเนี่ยอายุมากๆแล้วมันก็ต้องแบบ เอ่อ ต้องหางานที่มัน ทำแล้วมีความสุข แล้วก็ ไม่เกินกำลังตัวเอง เข้าใจใช่ป่ะ งานอะไรที่เราชอบอะ จะไปเต้นดีลงลีลาศก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบเลย อืม ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ช่องเกษตร ช่องปลูกผักกลุ่มเกษตรนี่แหละ คนรักการปลูกเดี๋ยวเขามาเจอเราเอง ทำไปเรื่อยๆ อัดคลิปลงไป จะปลูกอะไรจะทำอะไรก็อัดอัดลงไปให้หมด นะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาน้ำหมักมาสาด น้ำหมักเศษอาหาร หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลากันนะจ๊ะทุกคน ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เอ่อ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ